สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องคิดว่าอะไรสำคัญที่สุด ในชีวิตคนเรา ใช่การทำมาหากินเลี้ยงปากท้อง เพื่อเอาตัวรอดไหม ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ ทำไมพ่อเห็นพี่น้อง ดิ้นรนกันเหลือเกิน หรือทำไมตัวพ่อ กลัวจะลำบากเหลือเกิน จริงๆเราก็บอกว่าการหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไม่ได้สำคัญที่สุดหรอกนะ แต่เราเนี่ย ห่วงตัวเองดูแลตัวเอง เอาใจใส่ตัวเอง จัดการกับตัวเอง ดิ้นรน ตั้งใจเรียนหนังสือมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนถึงทุกวันนี้บางทีเราก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะระหว่างการพยายามที่จะ ทำตัวเองให้มันดีที่สุดดูแลตัวเองให้มันดีที่สุดแต่เราลืมจุดประสงค์ไปนะพี่น้องว่าเราเนี่ย <coughs> ต้องทำตัวเองให้มันดีที่สุดเพื่อเราจะไปดูแลคนอื่น แต่เราเนี่ย ไปเน้นอันแรกจนลืมอันหลังไป เพราะนั้นถ้าพี่น้องคิดอย่างนั้นหรือทำตัวอย่างนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ทั้งพ่อทั้งพี่น้องนะ ก็จะใช้ชีวิตเหมือนคนที่กำลังลำบากใกล้จะอดตายอยู่ทุกลมหายใจ ไม่มีวันที่จะอยู่อย่างมีความสุข เพราะว่าเราดิ้นรนเพื่อจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราตลอดเวลาไง ไม่มีวันที่จะอยู่อย่างมีความสุขเหมือนอยู่ในสวรรค์ได้สักทีหรอกพี่น้อง คนเราอะ ถ้าลงคิดว่าตัวเองจนนะพี่น้องมันก็จะจนไปทั้งชีวิต แต่ถ้าเราคิดว่าตัวเรารวย เราก็จะรวยขึ้นมาทันทีเลย เราสามารถเสกเป่า ชีวิตเราให้มันเป็นอย่างที่เราคิด แล้วก็พูดออกมาอย่างนั้นนั่นแหละพี่น้อง แต่ ทำอย่างไรล่ะ ถึงเราจะรู้สึกว่าเรารวย นั่นก็คือว่าพี่น้องต้องคิด ว่าการมีกันและกันเนี่ยมันสำคัญที่สุดในชีวิตของพี่น้อง เราคิดว่าเรามีแล้วเราเลยมีกันและกันมีที่จะให้คนอื่นไง ปล่อยให้เรื่องการทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเป็นแค่เพียงเรื่องรอง เวลาที่พี่น้องต้องมีเรื่องพลิกผันตกระกำลำบากในชีวิตซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นในชีวิตคนได้เสมอ พี่น้องก็จะยังคงมีคนอื่นอยู่ในชีวิตพี่น้อง มันต้องเริ่มจากที่เรา คิดว่าเรารวยก่อนแล้วพอเรารวยเราก็เลยไม่สนใจเรื่องปากเรื่องท้อง เราก็เลยสนใจการมีกันและกันไงพี่น้องไม่กลัวเปลืองที่จะอยู่กับคนอื่นให้คนอื่น เราให้คนอื่นก่อนด้วยความรักนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องลำบาก เราก็จะมีคนอื่นตลอดทั้งชีวิตเรานะพี่น้อง การมีคนอื่นคอยช่วย support คนที่จะคอย อยู่เพื่อกันและกันคนที่จะพึ่งพากันได้ในยามที่เราตกอับนะพี่น้อง ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครอ่ะ นั่นแหละพี่น้องคือสวรรค์แท้ๆที่เราสามารถสัมผัสได้ในชีวิตมนุษย์เราเลยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนเรา จึงไม่ใช่การทำมาหากินเลี้ยงปากท้องเพื่อเอาตัวรอดพี่น้องไม่ใช่ เรื่องการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมันเป็นเรื่อง พื้นๆแต่การมีกันและกันในระหว่างเพื่อนพี่น้อง เรารู้สึกว่าตัวเรารวยแล้วไงเราจึงมีกันและกัน นั่นแหละพูดง่ายๆด้วยคำที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ ความรักนั่นเองแหละ โมเสสนะเรียกประชาชนมาประชุมกันแล้วก็สอนพวกเขาว่า พวกเขาทุกคนจะต้องตระหนักให้ดี ถึงพระบัญญัติกฎระเบียบขนบธรรมเนียมที่ยึดถือกันมาแต่ไหนแต่ไร ตามที่พระสอนเอาไว้ เพื่อจะได้สามารถ รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆนานา ในระหว่างการเดินทางเพื่อไปให้ถึงแผ่นดินแห่งพระสัญญานั้น พระบัญญัติเอ่ยกฎระเบียบเอ่ยขนบธรรมเนียมที่โมเสสพูดถึงนั้นน่ะ เราก็ทราบดีแล้วว่าพื้นฐาน ก็อยู่ที่ความรักนั่นเองพระเยซูเจ้าบอกไว้ใช่ไหม แต่เราทราบดีใช่ไหมล่ะพี่น้องการที่จะเขียนบอกให้คนเราไปทำอะไรต่อกัน เป็นกฎระเบียบสารพัดนั่นน่ะให้มันครอบคลุมความรักได้หมด ย่อมเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ มีแต่คนเราจะต้องสำนึกด้วยตัวเองให้ได้ว่าเขาควรจะต้องรักกันอย่างไร ต่อให้พี่น้องของเราเขาจะอยู่ในฐานะสูงกว่าเรา อาจจะมีอะไรที่มันจะต้องข่มเหง กดขี่เราบ้างหรือเขาอยู่ต่ำกว่าเราซึ่งเราจะมีโอกาสไปเบียดเบียนทำร้ายเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว หรือพี่น้องเราเขาจะมีนิสัยไม่ดีขาดตกบกพร่องไปอย่างไร เราก็จะรู้ว่าควรจะต้องทำอะไรกับเขาด้วยความสำนึกในมโนธรรมของเราเท่านั้น โดยที่พระบัญญัติเนี่ยกฎระเบียบเนี่ย มัน ไม่สามารถเขียนจารนัยได้ครบถ้วนหรอกขนบธรรมเนียมประเพณีมันก็แค่เป็นอะไรที่เป็นเครื่องช่วย พระบัญญัติเอ่ยกฎระเบียบเอ่ยเป็นเครื่องช่วย ให้เห็นถึงวิธีการคร่าวๆเท่านั้น แต่ยังมีรายละเอียดอีกมาก ที่ไม่สามารถบอกกล่าว ในกฎระเบียบในพระบัญญัติในขนบธรรมเนียมได้หมดหรอก เพื่อที่เราจะได้สามารถแสดงออกว่าเราเนี่ยรัก ความรักมันอยู่ในท่าทีที่มาจากข้างในพี่น้อง เพราะฉะนั้นนักบุญยากอบจึงได้เตือนสติพวกเรา ดูไหม ให้เรา ระวัง อย่าปล่อยให้ความคิดที่มันแอบแฝงอยู่ข้างในซ่อนเร้นอยู่ในใจเรา มันเหมือนเป็น remnant คือเป็นนิสัยไม่รักที่มันหลบซ่อน พ้นสายตาความดีของเราไปได้ มันเป็น remnant มันซ่อนอยู่ ปกติ remnant หมายถึงคนดีที่หลงเหลือรอดชีวิต อันนี้มันเป็นคนชั่ว มันเป็นนิสัยชั่วที่มันหลงเหลือ รอดชีวิตจากการที่เราจะเป็นคนดี คนดี ดูไปไม่ถึง และไอ้ remnant เนี่ยมันแอบไปแสดงออก ในตอนที่คนอื่นเขาไม่ทันระวังตัว ตอนที่คนอื่นเขาไม่อาจจะป้องกันตัวได้ ตอนที่เราสามารถจะอ้างได้ว่าเรามีสิทธิ์ทำกับเขาอย่างนั้น เพราะเขาทำไม่ดีกับเราก่อน อ้างได้ว่าเป็นเพราะเขาทำไม่ดีจึงสมควรจะต้องถูกลงโทษ ใครๆก็เกลียดคนคนนี้กันทั้งนั้น เราก็เอามั่ง อ้างว่าตามกฎระเบียบที่เขียนไว้ที่สังคมกำหนดไว้ ที่หน่วยงานของเราตราขึ้นไว้ มันจึงต้องเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นจะไปอนุโลมหรือจะไปช่วยอะไรเขามากกว่านี้ไม่ได้ มันผิด เราทำเหมือนเป็นคนที่ถือกฎระเบียบเคร่งครัดเหลือเกิน แต่แอบแฝงไว้ด้วยความใจร้าย ไม่อยากจะรัก ไม่อยากจะญาติดีกับมัน มันไม่สมควรจะอยู่ในโลกอย่างมีความสุขอีกต่อไปแล้ว มันสมควรจะต้องถูกพระลงโทษ ถูกสังคมลงโทษให้เข็ดหลาบ คือนิสัยไม่รัก ในตัวเรานั่นเอง พี่น้องเอ๋ย เราดำเนินชีวิตแอบซ่อนความเกลียดชัง นิสัยไม่รัก เพื่อนพี่น้องอย่างนี้เอาไว้ในใจของเราอยู่บ้างหรือเปล่าเนาะ ใครที่ดำเนินชีวิตไม่รักเช่นนี้นะพี่น้อง เขาก็ปิดประตูสวรรค์สำหรับตัวเองที่จะอยู่ร่วมกันกับคนอื่น แต่ใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตด้วยความรัก เขาได้เปิดประตูสวรรค์สำหรับตัวเอง ที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นแล้ว แม้คนอื่นบางคนจะไม่ต้องการมีเขาอยู่ในชีวิตก็ตาม แต่ตัวเขาไม่เคยคิด ที่จะไม่มีคนเหล่านั้นอยู่ในชีวิตของเขาเลย ต่อให้เขาจะทำไม่ดีกับตนแค่ไหนก็ตาม พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ